สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงความถูกความแพงของหุ้นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ในการพิจารณา จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการพิจารณาถึงความถูกความแพงของหุ้นในอีกมิติหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความพรีเมียมของหุ้นอะไรประมาณนี้ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เวลาที่เราพิจารณาถึงความถูกความแพงของหุ้นตัวนั้นๆ เราจะดูที่ค่า พี อี หรือไม่ก็ค่า พี บี วี นะครับ ในส่วนของค่า พี อี ถ้าตัวเลขมันสูงก็บ่งบอกถึงความแพงของหุ้นตัวนั้นๆ หรือในส่วนของค่า พี บี วี ที่ถ้าตัวเลขมันสูงเกินสองเท่าขึ้นมาเนี่ยก็แสดงถึงความแพงของหุ้นตัวนั้นๆแล้วนะครับ บางคนก็จะเอาค่า พี อี ของหุ้นตัวนั้นๆ ไปเปรียบเทียบกับกลุ่มธุรกิจของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าค่า พี อี มันเกินกว่ากลุ่ม ก็แสดงถึงความแพงของหุ้นตัวนั้น แต่ถ้าเกิดว่าค่า พี อี มันต่ำกว่ากลุ่ม ก็แสดงว่าราคาของหุ้นตัวนั้นๆก็ค่อนข้างถูกอะไรประมาณนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีหุ้นอยู่บางตัวนะครับ บางบริษัทที่ค่า พี อี สูงกว่ากลุ่มมาก สูงกว่าหุ้นในกลุ่มเยอะมาก หรือค่า พี บี วี สูงกว่าหุ้นในกลุ่มเยอะมากๆ แต่คนก็ยังพูดถึง คนก็ยังให้ความสนใจอยู่ ซึ่งอันนี้เขาก็จะเรียกว่าการให้ค่าพรีเมียมของหุ้นตัวนั้นๆ ที่มีความโดดเด่น ที่มีความแตกต่าง ไม่เหมือนกับในกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยสมควรได้ราคาพรีเมียมแบบนี้หรือเปล่านะครับ เราจะพิจารณายังไง โดยที่ในคลิปนี้นะครับ จะตัดในเรื่องของหุ้นที่มีปัจจัยบวกจากข่าวหรือการเก็งกำไรออกไป ซึ่งมันอยู่นอกเหนือในส่วนของปัจจัยที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ มองว่าหุ้นที่ควรได้ราคาพรีเมียมขึ้นมา จะต้องมีปัจจัยดังนี้นะครับหนึ่งก็คือต้องเป็นหุ้นที่เป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มนั้นๆ ก็หมายความว่าอาจจะเป็นหุ้นที่มี Market Share ในกลุ่มธุรกิจนั้นๆ เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ต้องทิ้งห่างอันดับสองค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าคือไม่สามารถที่จะมีบริษัทอื่นๆเนี่ยขึ้นมาแซงอันดับหนึ่งได้ อย่างที่สอง ถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นๆไม่สามารถที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มได้นะครับรองลงมาอาจจะต้องมีอำนาจในการต่อรองในเรื่องของต้นทุนหรือราคาขายสินค้าของเขาได้ ก็คือสมมุติว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มนั้นๆ แต่เขามีในเรื่องของอำนาจในการต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนราคาของวัสดุนะครับ อุปกรณ์ของเขาหรือจะเป็นในส่วนของราคาขายสินค้าของเขาก็ตาม ก็ทำให้หุ้นตัวนั้นๆมีความน่าสนใจได้เช่นกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือแนวโน้มธุรกิจของหุ้นตัวนั้นๆจะต้องดี แล้วก็มีโอกาสที่จะดีไปเรื่อยๆนะครับ ได้อีกนาน เรียกได้ว่าไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นตะวันตกดินนะครับ หรือว่าธุรกิจที่ใกล้จะอิ่มตัว แล้วก็ใกล้จะโดนภาวะถดถอยแล้ว อะไรประมาณนี้ สามปัจจัยนี้นะครับ ก็เป็นปัจจัยที่มีส่วนที่จะทำให้หุ้นตัวนั้นๆมีราคาที่พรีเมียมขึ้น หรือแพงขึ้นกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของธุรกิจนั้นๆนะครับ อย่างไรก็ดีเราจะพบว่ามันจะมีหุ้นที่ตัวบริษัทเขาไม่สามารถที่จะควบคุมต้นทุน หรือควบคุมราคาสินค้าของเขาได้นะครับ อาทิเช่นกลุ่ม commodity กลุ่มโภคภัณฑ์นะครับ อาทิเช่นพลังงาน พลังงานน้ำมัน พวกราคาหมูราคาไก่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีราคาตลาดกลางที่เป็นตัวกำหนดราคานะครับ ในแต่ละช่วงที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนเขาก็จะไม่ค่อยให้ค่าพรีเมียมเยอะนะครับ ค่า พี อี ก็จะไม่ค่อยสูง ค่า พี บี วี ก็เช่นกันนะครับ เราจะเห็นเลยว่ากลุ่มนี้ พี อี กับ พี บี วี เนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับที่น่าสนใจ แต่มันก็มีอยู่บางหุ้นที่อยู่ในกลุ่มประมาณนี้นะครับ ที่นักลงทุนก็ให้ราคาพรีเมียมกับหุ้นตัวนั้นๆ มากกว่าหุ้นตัวอื่นๆที่อยู่ในกลุ่ม ซึ่งหุ้นตัวนั้นๆก็มักจะมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ จนนักลงทุนเนี่ยเขามองเห็นแล้วเขาสนใจ นักลงทุนก็เลยทยอยเข้ามาซื้อนะครับ พอหลายๆคนเข้ามาซื้อราคามันก็ต้องสูงขึ้น แต่ทุกคนก็มองว่าเฮ้ยเพราะมีความพิเศษตรงนี้ไง ราคามันก็เลยควรจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ควรจะต้องแตกต่างจากหุ้นอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วอะไรล่ะที่เป็นปัจจัยที่มันโดดเด่นขึ้นมาสำหรับส่วนตัวผมเองจะมองในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ การที่ไม่ได้คิดแค่ในกรอบอย่างเดียว กรณีการควบคุมราคาขายหรือราคาต้นทุนไม่ได้เลยเนี่ย แต่ยังสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าหรือหาตลาดได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าการแปรรูปสินค้าเหล่านั้นให้มีราคาให้มีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ก็เป็นหุ้นที่มีโอกาสจะได้รับราคาพรีเมียมเพิ่มขึ้นมากกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มแล้ว ยิ่งถ้าเป็นหุ้นที่เป็นเบอร์ต้นๆของกลุ่มธุรกิจนั้นๆแล้วนะครับ มันก็ยิ่งจะทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยกลับมามองหรือมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ส่งผลทำให้ราคาของหุ้นตัวนั้นมีการเพิ่มขึ้นกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเขานะครับ การปรับเปลี่ยนการต่อยอดทางธุรกิจของหุ้นตัวนั้นๆก็เช่นกันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยมองเห็นถึงความน่าสนใจ ของตัวบริษัทแล้วก็อาจจะทำให้มูลค่าของหุ้นตัวนั้นมีระดับพรีเมียมที่เพิ่มมากขึ้นกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มก็ได้ ผมจะยกตัวอย่างให้พอมองเห็นภาพแล้วกัน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างหุ้นในกลุ่มพลังงานไฟฟ้า ซึ่งมันก็โดยที่กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งเยอะอยู่พอสมควร ในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน โน่นนั่นนี่นะครับ ซึ่งพอคู่แข่งเยอะมากขึ้นนะครับ การดำเนินธุรกิจในประเทศอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ก็ต้องมีการขยายตัวธุรกิจของเขานะครับ ไปยังต่างประเทศ หรือไปยังธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนตัวเขาเองนะครับ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะ มันก็ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาประกอบด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างหุ้น อี เอ หรือว่าบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ณตอนนี้ราคาของเขาค่อนข้างที่จะสูง มีค่า พี อี สูง มีค่า พี บี วี สูงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนให้ระดับพรีเมียมของราคาขึ้นมามากกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเขานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูหุ้นที่อยู่ในกลุ่มพลังงานไฟฟ้าเนี่ย พี อี จะไม่เกินประมาณ สิบห้า เท่านะครับ พี บี วี จะอยู่ประมาณไม่เกิน สอง เท่า สาม เท่านะ แต่หุ้นตัวนี้ก็เกินไปเยอะเลยนะครับ เราจะเห็นว่าหุ้น อี เอ นะ ธุรกิจของเขานะครับ รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากในส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มธุรกิจไบโอดีเซลนะครับ ซึ่งสองอันนี้แหละที่สร้างรายได้ให้กับตัวบริษัทของเขา แต่ว่ามันจะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่เขาก็ทำอยู่ นั่นก็คือธุรกิจพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งตอนนี้มีความน่าสนใจมากๆเลย หลังจากที่เทรนด์การนำรถ อี วี เข้ามาใช้นะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ตอนนี้คือทั่วโลกแล้วเขาก็พากันใช้กันนะครับ มันก็เลยส่งผลทำให้หุ้น อี เอ เนี่ยมีความน่าสนใจ ซึ่งอันนี้แหละมันทำให้มีความแตกต่างจากหุ้นในกลุ่มเดียวกันของเขานะครับ มันก็เลยไม่แปลกที่ค่า พี อี จะสูงหรือค่า พี บี วี จะสูงนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมองว่า อย่างนี้หุ้นที่มีค่า พี อี หรือมีค่า พี บี วี สูงๆเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีความน่าสนใจในตัวบริษัทหรือเปล่า จนนักลงทุนเนี่ยก็ให้ระดับพรีเมียมของหุ้นตัวนั้นๆ ซึ่งจริงแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปนะครับ บางที เขาอาจจะให้ความพรีเมียมของกลุ่มนั้นๆก็ได้ บางบางกลุ่มเนี่ยมีค่า พี อี ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลมาที่หุ้นตัวนั้นๆเนี่ย พี อี มันก็ควรจะต้องอยู่ระดับประมาณนั้นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อาทิเช่นกลุ่มโรงพยาบาล เราจะเห็นว่าค่า พี อี ของเขาก็จะค่อนข้างสูง หรือกลุ่มค้าปลีกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องไปพิจารณากันเป็นกรณีไป แต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางหุ้นนะครับ ที่มีค่า พี อี หรือค่า พี บี วี ที่สูงกว่ากลุ่มของเขาเยอะมาก แต่พอเราเข้าไปดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันสูงจากอะไรนะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรคือจุดเด่นของเขา เขาก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย ไม่ได้เป็นบริษัทที่สามารถต่อรองเรื่องต้นทุนราคาขายอะไรพวกนี้ได้เลย อะไรแบบนี้นะครับ แต่ทำไมคือราคาเขาปรับตัวขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับ เมื่อดูจากค่า พี อี หรือค่า พี บี วี ที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเราหาไม่เจอนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยให้มองว่าเป็นความเสี่ยงเอาไว้ก่อน อาจจะต้อง wait and see หุ้นตัวนั้นๆไปก่อน จนกว่ามันจะมีข่าวออกมาว่ามันเกิดจากอะไร หรือมีข้อมูลอะไรออกมานะครับ ค่อยไปพิจารณาอีกทีหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ในส่วนของค่า พี อี เนี่ยบางทีมันอาจจะสูงขึ้น มันจะมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ ก็คือกำไรมันอาจจะลดลง แต่ว่าราคาหุ้นมันยังเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น กรณีที่สองก็คือกำไรต่อหุ้นเนี่ยเท่าเดิมเลย แต่ราคาหุ้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูด้วย สมมุติว่าราคาหุ้นมันเพิ่มขึ้น แต่กำไรมันเท่าเดิมเนี่ยต้องไปหาแหละว่ามันเพิ่มขึ้นจากอะไรนะครับ มันเพิ่มขึ้นจากอะไร มันมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่า หรือถ้ากำไรมันลดลงแต่ราคามันเท่าเดิมเนี่ย ก็ต้องไปดูว่ากำไรมันลดลงด้วยสาเหตุอะไร อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสาเหตุที่มันสุดนิสัยจริงๆนะครับ ราคามันก็คงไม่ค่อยร่วงลงมาเยอะมากนะครับ มันก็จะอยู่ระดับที่แถวๆเก่าของเขาแหละอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ประกอบ นี่ก็คือในส่วนของการพิจารณาถึงความถูกความแพงของหุ้น ในเรื่องของการให้ระดับพรีเมียมของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะ ส่วนใหญ่นะครับ หุ้นที่มีระดับความพรีเมียมที่นักลงทุนเขาให้ความพรีเมียมของราคานะครับ เราจะสังเกตได้ก็คือค่า พี อี มันจะสูงกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเขา แล้วก็มันจะมีในส่วนของค่า พี บี วี ที่สูงกว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเขาด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ